สวัสดีครับ ผมก็แอดมินวุฒิจากกลุ่ม Point Bank อี พี นะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการปั๊ม เกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งกูอัดมาหลายรอบมาก แล้วก็ กูแม่งพลาดตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย กูต้องอัดใหม่นะฮะ ใครที่ ดูแล้วชมแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ใช่พวกที่โลกสวยคุยอะไรก็แล้วแต่ ก็ ช่วยกันเอาไปให้คนอื่นดูนะฮะ ผมไม่ได้ไม่ได้ได้ที่อะไรจาก YouTube แต่ว่ากูอยากได้ค่า กูอยากได้เอ่อคนที่มาดูเยอะๆนะครับ แค่นั้น สมมุติใครที่ไม่ได้ ไม่ได้เอ่ออยู่ในกลุ่มหรือไม่ได้ควานหาผมเนี่ย ไม่ได้หักควานหาโปรเนี่ย แล้วมาเกิดเจอขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยสำหรับที่พูดคำหยาบนะครับ อ่ะ ผ่านไป ห้าสิบเอ็ดวิแล้ว ผมต้องขอให้มันแปลงไฟล์ที่เล็กที่สุด แล้วก็ ถ้าผมไม่ชัดไม่เป็นไร คุณไม่ต้องใส่ใจแต่ คุณฟังว่ามันทำยังไงนะครับ หรือคุณอาจจะรู้แล้ว คุณก็มาพิมพ์ได้ว่ากูรู้แล้วอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะฮะ คุณช่วยปิดแล้วก็ ออกไปฟังเพลง ดูยูพรยูไลท์อะไรก็แล้วแต่ไปเลยครับ นะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้ อย่างแรกเลยคุณต้องมี device คือโทรศัพท์หรือไม่คอมพิวเตอร์นะครับ แต่คอมพิวเตอร์ขอแนะนำให้ให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่มี ไอ ดี ไก่อย่างนี้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ ที่เล่นเกมเศรษฐีได้ ก็ เอาไว้เล่นนะครับ เครื่องที่ดีหน่อย ผมมี ไอ ดี ไก่สอง ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี หลักหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ก็ add เพื่อน ตอนแรกผมปั๊มทีมผมไม่รู้ ผมได้น้อย ได้แค่ แปดพัน ถ้าเกิดเล่นเดี่ยวแล้วเราชนะลงทัวริซึม สามคนได้ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ ในวันหนึ่งเนี่ย ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยสามารถชวนเพื่อนได้แค่ สาม ครั้ง คุณมี สาม เครื่อง เก้า ครั้ง สมมุติว่า สองหมื่นแปดพัน ทุกครั้ง เก้า ครั้ง สองแสนห้าหมื่น วันละ สองแสนห้าหมื่น ถ้าคุณมีเวลา นะครับ คะแนนถ้วย สองแสนห้าหมื่น ต่อวัน แต่ถ้าเกิดมันอะไรขี้หมูขี้หมาก็ประมาณแสนกว่าๆต่อวัน นะครับ อ่ะ พอ เข้ามาพูดถึงในคอมในจอดีกว่า ไม่ได้พูดถึงตัว device ข้างนอกนะครับ ลูกบาศก์ มีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันตัวไก่อย่าไม่ต้องไปเปิดเปลืองไอ้เคี้ยนี่ ไม่ต้องไป จะได้แบบใช้ประหยัดที่สุด เพชรอย่าเอาไปสุ่มกล่องโง่ๆ เอามาซื้อไบโบเวอร์ ไม่ก็ซื้อเงิน นะครับ เงินแบบกดสุ่มเอาเผื่อได้เพชรพันเพชรอะไรเงี้ยก็แล้วแต่กดสุ่มตรงเนี้ย กดสุ่มตรงเนี้ยเอา หรือโชคร้ายก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ กดส่ง แล้วก็ไบโบเวอร์เนี่ยส่งกันบ้าง ส่งกับในกับตัวเองกันบ้างมันจะได้นะครับ แล้วก็ของขวัญอะไรเงี้ยก็รับรับกันไป นะครับ รับรับกันไป ไม่ต้องสนใจมันแพ้มันชนะ เอ้ยไม่ต้องสนใจว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่มันจะแพ้เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจสนใจอยู่ที่ว่าตัวหลักเราอะชนะหรือเปล่าแล้วก็ ตัวหลักเราถ้าชนะติดต่อกันห้าครั้งเนี่ยเราจะได้ของที่ดีขึ้นนะครับสมมุติว่าคุณไม่มีเงินเลยคุณมีโบเวอร์หนึ่งอันอีกเครื่องมีโบเวอร์หนึ่งอันสามารถซื้อ first class ได้เนี่ย คุณก็ทำให้ ไอเนี่ยชนะ เอ้ยสมมุติว่าคุณมีโบเวอร์สองอันเนี่ยคุณก็เล่นสองรอบโดยการที่ยังไม่ได้ ทำไงก็ได้ให้ ไอ ดี หนึ่งชนะอีก ไอ ดี หนึ่งก็ชนะในอย่างคนละ win นะครับเพื่อที่ได้เงินออกมาซื้อ First Class นะครับ เท่าว่าคุณโดนหักไปสองรอบเหลือเจ็ดรอบแล้ว อย่างน้อยคุณก็ได้แสนกว่าๆนะครับช่างมันช่างมันก่อน อ่ะ พอไปตรงนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ซื้อ First Class แล้วมาถึงตรงเนี้ย อย่าเลือกแผนที่ประเทศไทยครับผมขอร้องหรือคุณอยากจะ heavy เลือกแผนที่ประเทศไทยผมก็ไม่ว่าคุณแต่ว่า มันจะโดนพวกบังคับขายรูเล็ตมหัศจรรย์ควยอะไรก็แล้วแต่มันจะโดนหมดแต่ถ้าคุณเลือกแผนที่โลกเนี่ยเต็มที่ก็แค่เสียค่า tech นะครับสร้างห้องเดี่ยวทีมไม่ต้องนะครับทีมได้ตาละ แปดพัน ถ้าชนะ สิบตาแค่ แปดหมื่น นะครับ แต่มัน limit เนี่ยเห็นไหม limit เนี่ยมันได้แค่สามตาต่อวันถ้าคุณได้ คุณสามเครื่องก็เก้าครั้ง สองแสนห้าหมื่น ก็คือสิบสองครั้ง ถ้าคุณเล่นกับเพื่อน ถ้าสมมุติคุณไม่มีสี่เครื่องแต่เล่นกับเพื่อนเนี่ย เอ่อตานึงได้แค่ แปดพัน สิบตา แปดหมื่น แสนกว่าๆเองชนะทุกอันก็ได้แค่แสนกว่าๆนะครับไม่ต้องซื้ออะไร ประหยัดเงินให้มากที่สุดสมมุติว่าเข้าไปในเกมเลือกแผนที่ประเทศไทยเนี่ยซื้อแผนที่ดินแค่ที่เดียวหรือสองที่สามที่ก็แล้วแต่แต่อย่าซื้อคอนโดหรู ไม่ต้องซื้อแถบสีส้มนะซื้อเต็มที่ก็ได้แค่ แผนที่ดินเพื่อกันคนตกแล้วมันเจ็บนะครับสมมติว่า เออ เราใกล้จะชนะเสือกไปตกของแม่งเนี่ยโอ้เรียบร้อยเลย tourism กู กู้เงิน ก็ก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากไม่ save เงินก็แล้วแต่นะครับ จะบอกว่าวิธีการทำอย่างเงี้ยมันจะทำได้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ต้องมาติดต่อให้ผมปั๊มให้ไม่เอานะฮะ คือผมไม่รับอยู่แล้วแล้วก็ พูดสุดท้ายเลย ไอ้พวกที่ดูแล้วมาบอกว่ากูก็ทำได้กูมีโปรอย่างนั้นโปรอย่างนี้ มึงปิดคลิปนะครับปิดคลิปปิด YouTube ที่มึงดูกูอยู่ แล้ว Google พิมพ์หาอย่างอื่นต่อไปพิมพ์หาว่าโกงเกมเศรษฐีไลน์ทำไง นะฮะไม่ต้องไม่ต้องมาด่ากู ขอบคุณมากครับส่วนใครที่ไม่ได้ subscribe หรือว่าไม่ใครไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Point Blank อีกทีนะฮะ เอ่อถ้าเกิดใครที่ได้ดูแล้วเห็นว่าผมพูดคำหยาบไม่ไม่ต้องสนใจมันเป็นธรรมชาติของกูอยู่แล้วถ้าเกิดกูอยากจะสอนใครแล้ว เขาไม่รู้หรือว่าเขากำลังหาวิธีทำแบบนี้อยู่มันทำยังไง นะฮะผมมาเอามาสอนเฉยๆนะครับขอบคุณมากครับ หกนาทีก็อัพนานแล้วนะสวัสดีครับ